หลังคว้าแชมป์ซีเกมมาได้แบบหืดขึ้นคอ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก็กลับมาได้พักฟื้นนะครับ จัดระบบระดมพลจัดทัพกันครั้งใหม่ แล้วก็ตอนนี้ทางสมาคมได้ประกาศ 14 รายชื่อออกมาแล้วนะครับ เรียกความฮือฮาและความมั่นใจได้มากเลยแอดต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าแอดมิบังอาจก้าวล่วงการทำงานของทางสมาคม หรือว่าทีมสตาฟโค้ชแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ขอเป็นฝ่ายเชียร์และให้กำลังใจเท่านั้น และยิ่งได้เห็นรายชื่อนักกีฬาก็ยิ่งตื่นเต้นนะครับ อยากติดตามผลงาน เห็นมีชื่อใหม่ๆเสริมทีมเข้ามาในจุดสำคัญก็ยิ่งน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับ ในซีเกมครั้งที่ผ่านมานี่ก็ต้องยอมรับว่าทีมไทยของเราไม่สมบูรณ์นักนะครับ กัปตันผู้ก็เจ็บเป็นตำแหน่งมือเซตซะด้วยนะครับ เป็นผู้ประสานงานในทีมเลยก็ว่าได้เนาะใน VNL ปีก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากัปตันผู้เนี่ยสร้างสรรค์เกมได้โดดเด่นมาก พอขาดเธอไปเนี่ยก็ทำให้เกมรุกของเราไม่เหมือนเดิมนะครับ ขณะเดียวกันตัวตีมือดีๆทั้งหลายของเราเนี่ยก็ไปเล่นในลีกต่างประเทศเพิ่งจะได้กลับมารวมทีมกันนะครับ มีเวลาซ้อมไม่มากทำให้การประสานงานในทีมนี่อาจจะขลุกขลักนิดนึง แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันนะครับที่ทีมคู่แข่งอย่างเวียดนามก็กำลังพีคนะ เพราะทีมเนี้ยเล่นด้วยกันมานาน ทีมเนี้ยเพิ่งจะได้แชมป์สโมสรไปหยกๆเป็นแชมป์สโมสรที่ว่าไปแล้วก็เป็นทีมชาติทั้งทีมเลย และตัวตึงอย่าง 4T เนี่ยก็ตีได้ดีซะด้วยนะครับ ดังนั้นการที่เรายังรักษาแชมป์ไว้ได้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ ในการจัดทีมคราวนี้ทีมโค้ชได้เสริมตำแหน่ง MB หรือ Middle Blocker มารวมแล้วเป็น 4 คนเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามมากนะ เพราะว่า MB เนี่ยใช้พลังเยอะเนาะ ในเกมรับเนี่ยก็ต้องตามบล็อกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ถ้าไปทันขึ้นบล็อกได้สมบูรณ์ ก็จะช่วยให้เกมป้องกันเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วถ้าเจอคู่แข่งที่เล่นบอลเร็วได้ดี MB ก็ต้องคอยพะวงมาเตรียมบล็อกบอลเร็วเขาอีกนะครับ ยิ่งต้องใช้พลังงานเยอะแน่นอนนะฮะดังนั้นการที่โค้ชจัดตัวไปเสริมแบบนี้ก็ยิ่งน่าติดตามนะครับ เพราะว่าจะได้เปลี่ยนกันใครกำลังหมดแรงหรือว่าเล่นไม่ออกในบางช่วงก็มีคนไปเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดเวลานะครับ น่าติดตามมาก ในเกมที่เราชิงเหรียญทองกับเวียดนามในซีเกมเนี่ย เซตท้ายๆที่กำลังชิงไหวชิงพริบกันเนี่ยก็ได้อาศัยบอลเร็วจาก MB นะครับทั้งน้องแนนน้องเตยนี่แหละที่ช่วยทำแต้มได้ดีเลย เพราะว่าในจังหวะที่บล็อกคู่ของเวียดนามเนี่ยเขากำลังเล่นได้ดีและได้ใจเนี่ยนะฮะเจอบอลเร็วของเราเข้าไปทุบเปรี้ยงทุบเปรี้ยงเขาตามบล็อกไม่ทันนะครับเราได้มาหลายแต้มเลยสำหรับรายชื่อของทั้ง 14 คนมีดังนี้นะครับ 1. ปิยนุชแป้นน้อยหัวหน้าทีม คือพอพรพันธ์เจ็บเนี่ยปิยนุชก็ขึ้นมารับตำแหน่งกัปตันแทนนะครับ แล้วคงจะลากยาวต่อไปเป็นกัปตันต่อไป ในซีเกมที่เขมรเนี่ยแอดยังจำท่าพุ่งรับลูกหน้าเน็ตของเธอได้ติดตาเลยนะ พุ่งไปแล้วรับลูกแล้วก็ตัวเองก็กลิ้งลงไปบนพื้น แล้วก็รีบสปริงตัวกลับนะครับไม่ให้ฟาวล์เป็นท่าที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับ คนที่ 2 พรพันธ์เกิดปราดมือเซตของเราตอนนี้หายดีแล้วนะครับ เธอไปเล่นอยู่ยุโรปแป๊บหนึ่งและปัจจุบันนี้ก็เล่นอยู่ในลีกเกาหลีนะครับแอดชอบดูน้องชมพู่เล่น เพราะว่าเธอเล่นได้มีจินตนาการมากนะครับ มีลูกเซอร์ไพรส์ตลอด ในแมตช์ที่เราเอาชนะจีนนะ พรพันธ์หลอกตัวบล็อกโย่งๆของจีนเนี่ยเสียผู้เสียคนมาแล้วนะครับ ปีนี้ถ้าเธอไม่หลุดฟอร์มเนี่ยเธอจะพาทีมชาติทำผลงานได้ดีแน่นอนนะครับ คนต่อไปก็เป็นมือเซตอีกคนหนึ่งนะครับสิริมามานกิจนะ เอาไว้สลับกันเล่นกับพรพันธ์ คนต่อไปเป็นริเบโร่นะครับ สุภัตราไพโรจน์นะ ไว้เปลี่ยนมือกันกับปิยนุชแป้นน้อย ต่อไปอีก 4 ท่านเนี่ยเป็น MB ทั้งหมดเลยนะครับ ได้แก่น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง น้องเตยหัตยาบำรุงสุข น้องยุ้ยชิตพรกำลังมาก คนนี้แหละนะครับที่แอดว่ามีชื่อเสริมเข้ามาใหม่ จากปีที่แล้วไม่มีชื่อนี้ แต่เธอไม่ใช่หน้าใหม่นะครับแอดก็ช่วยลุ้นอยู่ว่าให้เธอสามารถแจ้งเกิดได้ใน VNL ปีนี้ อีกคนหนึ่งจรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ เป็น MB เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นตัวตีนะครับ ได้แก่ชัชชุอรโมกศรีอัชรพรคงยศ พิมพิทยากกรำ วิภาวีสีทองสศิภาพรจันทวิสุทธิ์ธนชาสุขสด ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปเล่นอยู่ในลีกเมืองนอกด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนโค้ชก็คนเดิมนะครับ โค้ชด่วนดนัยศรีวชระเมธากุล ก็ต้องถือว่าทีมนี้เป็นทีมที่น่าลุ้นที่สุดเลยนะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับชุดแข่งแบบใหม่ สวยเท่ดูดีมากเลย ส่วนเรื่องหน้าตานั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมสาวไทยเนี่ยสวยน่ารักเป็นขวัญใจของกองเชียร์ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับสำหรับแอดเนี่ยมีวาระส่วนตัวนิดหน่อยก็คือ อยากให้ปราบทีมแคนาดาให้ได้ครับ ไม่รู้เป็นยังไง แอดไม่ค่อยปลื้มโค้ชทีมนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยขอแค่เราเอาชนะทีมนี้ได้เนี่ย แอดก็ฟินแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์แรกจะเริ่มในอีก 3 วันที่จะถึงนี้นะครับ คือวันนี้วันที่บันทึกเสียงอยู่เนี่ยทีมไทยเราก็จะบินคืนนี้แหละนะครับ แล้วแมตช์แรกจะเริ่มในวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม เราจะพบกับอิตาลีเวลา 21 นาฬิกานะครับ ในสัปดาห์แรกเนี่ยแข่งกันที่ตุรกี 4 แมตช์นะครับ แมตช์ถัดไปวันพฤหัสที่ 1 มิถุนายน พบกับแคนาดาเวลา 18 นาฬิกา รุ่งขึ้นวันที่ 2 มิถุนายน พบกับโปแลนด์เวลา 18 นาฬิกา จากนั้นเราได้พัก 1 วันนะครับ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน พบกับเกาหลีใต้เวลา 18 นาฬิกา แมตช์แรกก็เจอของแข็งกันเลยแอดก็ว่าดีนะครับลำบากก่อนสบายทีหลัง ใครเชียร์นักกีฬาคนไหนลองเม้นมาดูครับ แล้วก็ในสัปดาห์แรกเนี่ยคาดหวังผลยังไงกันบ้างสำหรับแอดแล้วเนี่ยในสัปดาห์แรกถ้าได้ชนะสัก 2 ใน 4 แมตช์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ เรามาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับ โปรแกรมการแข่งขันหลังจากที่ตุรกีแล้วเนี่ยไทยเราก็จะบินต่อไปที่บราซิลเลยนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันกันที่นั่นอีกนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะบินกลับมาเล่นที่เมืองไทยอีก คือในเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นเดือนของวอลเลย์บอลเลยนะครับ มีงานให้เราติดตามมากมายเลย แล้วที่สำคัญได้มาเล่นที่ไทยด้วยนะครับ ไทยได้เป็นเจ้าภาพด้วย ยิ่งน่าชมขึ้นอีกนะครับ ใครอยู่ใกล้เนี่ยมีโอกาสไปเชียร์ก็เชิญชวนกันไปเชียร์นะครับ แต่สำหรับสัปดาห์แรกที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ใครมีความเห็นว่ายังไงอยากเชียร์ทีมไหน หรือนักกีฬาคนไหนลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนการแข่งขันแล้วกันนะครับ เอาไว้มีข่าวสารดีๆ อาจจะนำมานำสู่กันฟังอีกนะครับ ขอบคุณครับ